อุโมงค์จองจำเทพเซียน ขุนเซียนคู อุโมงค์จองจำเทพเซียนมีไว้กักขังจองจำเทพเซียนในคุกสวรรค์ ก็มีสถานที่กักขังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน เช่น แปดเซียน มหาเทพอื่นๆ พระโพธิสัตว์ หรือพระอรหันต์ บางองค์ถูกผูกมัดเอาไว้ บางองค์ทำความผิดด้วยความไม่ระมัดระวัง พุทธะบางองค์รับประกันแทนคนบนโลก รับประกันอย่างไร พระองค์บอกว่าเขาวงเล็บคนบนโลก ทำความผิดมาสามครั้งแล้ว พระองค์จึงวอนขอให้พระแม่องค์ธรรมประทานโอกาสอีกครั้งให้กับคนคนนั้น พระองค์จะขอรับประกันเอง ถ้ารับประกันไม่สำเร็จ จะต้องเป็นอย่างไร มีเพียงกักขังเท่านั้น พระองค์ต้องรับผิดชอบแทนคนคนนั้นนั่นเอง อย่างนี้พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ พวกเจ้าลงมายังโลกโลกี ก็มีพระพุทธมากมายรับประกันแทนพวกเจ้าเหมือนกัน ฟังเข้าใจหรือไม่ ก็เหมือนกับเป็นผู้ค้ำประกันนั่นเอง บนโลกก็นิยมเรื่องอย่างนี้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของคนคนหนึ่ง อาจารย์ของเจ้าก็รับประกันแทนเจ้าแล้ว ถ้าหากไม่ได้กลับคืนไปจะทำอย่างไร ไม่มากก็น้อยย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับประกันให้กับพวกเจ้าใช่หรือไม่ใช่ เมื่อมีใจบำเพ็ญ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉุดช่วยปลดปล่อยให้พวกเจ้า ช่วยให้พวกเจ้ากำจัดความทุกข์ยากลำบาก อย่างนี้เข้าใจหรือไม่ ดังนั้นไม่ใช่ว่าทำไม่ดีตอนยังมีกายเนื้ออยู่บนโลก เมื่อกลับคืนไปแล้ว จึงค่อยถูกกักขัง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำผิด ก็ต้องถูกกักขังตามนี้ เช่นนี้พวกเจ้าคิดว่าฉันโหดร้ายหรือไม่ ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าฉันโหดร้ายหรอก แต่คือพระแม่องค์ธรรมที่เอาจริง หากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำผิด พระแม่องค์ธรรมก็จะมีบัญชาออกมา แล้วจึงมีการนำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำผิดมายังคุกสวรรค์ที่ฉันดูแลอยู่ พระองค์เหล่านั้นเต็มใจที่จะถูกกักขัง นี่มิใช่กำลังฤทธิ์ของฉัน ทุกๆพระองค์ล้วนเท่าเทียมเสมอกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเคารพกันและกัน ต่างยอมรับเลื่อมใสกันและกัน ต่างเรียนรู้กันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปทำไปด้วยกันและกัน ตัวอย่างเช่น ฉันเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก่ๆองค์หนึ่ง ก็ไม่อาจไปดูถูกดูแคลนสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์น้อยๆได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์น้อยๆเหล่านั้น ถ้าได้บำเพ็ญอีกก็ย่อมสำเร็จเป็นพระพุทธได้เช่นกัน ด้วยว่าทิพยานนั้นเหมือนกัน ล้วนแบ่งญาณมาจากพระแม่องค์ธรรมทั้งนั้น ทุกคนทุกองค์ต่างเป็นพี่น้องร่วมพระแม่องค์ธรรมเดียวกัน อย่าได้มัวเปรียบเทียบว่ากำลังฤทธิ์ของใครผู้ใดแกร่งกล้ามากมายกว่ากัน หรือว่าบำเพ็ญมานานกว่า เจ้าเป็นนักธรรมอาวุโส เมื่อสำเร็จธรรมแล้ว พวกเจ้ามากมายหลายคนก็มีเขาสองเขางอกออกมา ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ไม่วิเศษแล้ว ดังนั้นยิ่งบำเพ็ญธรรมนานวัน ยิ่งไม่ควรที่จะมีความผิดพลาด โทษบาปมาก ยิ่งบำเพ็ญยิ่งต้องสว่างไสว ยิ่งบำเพ็ญจิตใจยิ่งต้องดีงาม ยิ่งบำเพ็ญยิ่งต้องมีเมตตากรุณา ยิ่งบำเพ็ญใบหน้ายิ่งต้องผ่องใส หากรู้ว่าตนบำเพ็ญได้ไม่ดี ยังพอเยียวยาได้ผล หยูกยายังพอใช้ได้ผล แต่ถ้าคิดว่าตนเองบำเพ็ญได้ดีแล้ว ผู้ที่อวดอ้าง วางท่ายโสอวดดีเช่นนี้ ก็ไม่อาจช่วยได้แล้ว ทุกคนล้วนมีรากบุญในการสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าจึงต้องเรียนรู้ฝึกฝนให้ดี อย่างนี้เข้าใจหรือไม่ เจ้าอย่าได้พูดว่าใบหน้าของฉันถูกแสงแดดแผดเผาจึงหมองไหม้คล้ำไป ไม่ใช่เช่นนี้แน่ ฉันดูที่แสงญาณของพวกเจ้าต่างหาก ไม่ใช่ดูที่ผิวหน้า หากว่าใครก็ตามผิวหน้าหมองคล้ำ ก็ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นบำเพ็ญได้ไม่ดี อย่าได้ดูถูกดูแคลนเขา บำเพ็ญธรรม หากวางได้ลงปลงได้ตกสักนิด ก็ย่อมบำเพ็ญได้อย่างไม่มีการทดสอบและอุปสรรคแล้ว เป็นไปตามเหตุปัจจัยธรรมชาติ ไม่ใช่บำเพ็ญได้ง่ายกว่าหรอกหรือ หากว่า อันนี้ก็จะเอา อันนั้นก็ต้องการ ไม่ต้องพูดเลย เพราะคงบำเพ็ญอย่างยากลำบากแน่ๆ จะบำเพ็ญธรรมด้วย และจะดูแลครอบครัวด้วย จะดูแลทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกันนั้นเป็นเรื่องยาก เรื่องใหญ่ของชีวิตจิตญาณจึงจะเป็นเรื่องสำคัญ ส่วนการทำมาหากินนั้นก็สำคัญเช่นกัน เวลาเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว เปรียบแค่ชั่วกระพริบตา แค่ชั่วกระพริบตาเดียวคนก็ลาจากโลกไปแล้ว ต้องเปลี่ยนร่างใหม่กันแล้ว ถ้าไม่บำเพ็ญกลับคืนเบื้องบนก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น มีพุทธบุตรเดิมมากมายถูกกักขังอยู่ที่คุกสวรรค์ มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ที่นั่นมีบางส่วนต้องแบ่งญาณลงมายังโลก มีร่างกายบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ในโลก พวกเจ้าต้องไปฉุดช่วยพวกเขา ต้องไปสนับสนุนส่งเสริม มีบางคนเดินผิดพลาดเอนเอียงแล้ว พวกเจ้าจึงต้องไปฉุดช่วยนำพาพวกเขา ทำให้พวกเขาเดินมาสู่หนทางที่ดีงามให้ได้ ฉันไม่หวังให้พวกเจ้าเดินเข้าไปสู่คุกสวรรค์ แต่ต้องสำเร็จในบุญกุศลและได้รับมรรคผล มีอริยะจึงจะถูกต้อง